สวัสดีค่ะทุกคนพบกับป้าจุ๊บ Channel คนกาฬสินธุ์ค่ะ มี หลายคลิปแล้วเนาะที่ป้าจุ๊บเคยพูดว่าจะมาเล่าเรื่องของ เมียฝรั่ง วาสนาดีเนาะทุกคน บุญพาวาสนาส่งให้ได้เจอฝรั่งมีสตังค์ เหมือนยังไงล่ะ เหมือนในเทพนิยายนะคะทุกคนเหมือนในนิยาย เหมือนนาง ซินเดอเรลล่านะคะทุกคนเป็นเพื่อนของน้องสาวป้าจุ๊บค่ะ ชีวิตครอบครัวของเขา ยากจนนะคะทุกคนยากจนนะเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน หมู่บ้านเดียวกันกับป้าจุ๊บเป็นเพื่อนของน้องสาวป้าจุ๊บแล้วก็ ห่างจากป้าจุ๊บ2 ปี ตอนนี้นางมีชีวิตที่สุขสบาย มากถึงมากที่สุดเลยค่ะอยู่ที่ประเทศออสเตรเลียที่กรุงเมลเบิร์น เนาะ ที่ป้าจุ๊บเคยบอกว่า ด้วยฐานะยากจน นางมีความรู้ไม่ได้สูงนะคะทุกคนแค่ม.6 แค่ม.6 ครอบครัวยากจนมาก แต่นางก็ได้ร่ำเรียนจนถึงม.6 นะคะทุกคน นางไปเรียนนวด นะคะทุกคนนวดน้ำมันนวด อาโรมาอะไรพวกนี้ ป้าจุ๊บก็เรียกไม่ถูกเนาะเพราะว่าป้าจุ๊บไม่ได้ทำ อาชีพนวดเนาะก็รู้แต่ว่าเป็นนวดน้ำมันนวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้หญิงหลายคนเนาะพุ่งเป้าไปที่ภูเก็ต น้องสาว เพื่อนเพื่อนของน้องสาวก็เหมือนกันค่ะทุกคน ตรงไปที่ภูเก็ตเลย นั่งรถไปเนาะไปกับเพื่อน เป็นกลุ่มนะคะทุกคนไม่ได้ไปคนเดียวนะไปกันเป็นกลุ่มเป็นก้อนประมาณ 5-6 คน ไปทำที่เดียวกันหมดไปทำ นวดนะคะนวดแผนไทย นวดน้ำมันนวด นี่แหละจ้าป้าจุ๊บก็เรียกไม่ถูกเนาะน่าจะเป็นนวดน้ำมันนี่แหละคือเขาก็ไปเรียนนวดมาเนาะไม่ใช่ว่า อยู่ๆเข้าไปนวดเลยนะคะทุกคนต้องมีความรู้ด้านการนวดด้วยต้องรู้ว่าเส้นตรงไหนตึงเส้นตรงไหน ต้องนวดตรงไหนแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยค่ะ เพื่อนของ น้องสาวป้าจุ๊บเนี่ย เธอไปทำงานอยู่ที่ภูเก็ต ที่หาดป่าตองที่หาดป่าตอง รู้ใช่ไหมคะหาดป่าตองเป็นที่ ฝรั่ง นักท่องเที่ยวต่างประเทศแถวยุโรปแถว ทั่วไปนะคะทั่วโลกนั่นแหละ ตรง มาเที่ยวภูเก็ตกันเยอะ เพราะว่าภูเก็ตมีสถานที่สวยงามเยอะแยะเนาะแล้วก็เป็นที่โด่งดังด้วยโด่งดัง ไปทั่วโลกด้วยภูเก็ตเนาะ เพื่อนของน้องสาวป้าจุ๊บเนี่ยเขาไปทำงานนวดแผนไทยนี่แหละจ้าเนาะป้าจุ๊บน่าจะเรียกถูกเนาะมันใช้น้ำมันนวดใช้ อะไรอะพวกอโรมาทั้งหลายแหล่นี่แหละจ้าทำการนวดเนาะ มีอยู่วันหนึ่งค่ะมีฝรั่งเข้ามานวด ก็นางก็ทำหน้าที่นวดให้ตามปกติค่ะ ก็รับขึ้นมาเอาขึ้นเตียงแล้วก็นวดเนาะ นวด น้ำมันนวดเส้นนวดอะไรนี่แหละจ้ะป้าจุ๊บก็ไม่ได้รู้หรอกว่าเขานวดยังไงเนาะรู้แต่ว่า ฝรั่งนะเข้ามาที่ร้าน ในนั้นจะมีพนักงานนวดอยู่ประมาณ 5-6 คน 5-6 คนก็หมุนเวียนกันนะทุกคนเป็นกะเป็นกะนะคะไม่ใช่ว่าคนเดียวทำหน้าที่นวดอยู่ตลอดไม่ใช่นะคะเวียนกันนะคะแต่ป้าจุ๊บก็ไม่ได้เห็นสถานที่ที่น้องเขา ไปทำการนวดหรอก เพราะว่าป้าจุ๊บไม่ได้ไปภูเก็ตเนาะ แต่ว่าเพื่อนน้องสาวป้าจุ๊บเนี่ยเขาไปนวดอยู่ที่ภูเก็ตหลายปีเหมือนกันนะทุกคน 4-5 ปีนะคะ ก็ได้เจอฝรั่งหลายคน หลายคนใช่ ไม่ใช่ก็ได้เจอมาแล้วค่ะแต่สุดท้ายก็มาเจอคนนี้แหละจ้ะคนที่ว่า มานวด ให้น้องเขานวดให้เนี่ยแล้วก็เขาก็ มันเหมือนมันต้องมีโชคช่วยด้วยนะทุกคนถึงจะได้เจอแบบนี้ ไม่ใช่ว่า อยู่ๆฟ้าประทานมานะคะ <laughs> ไม่ใช่นะทุกคน ก็ไม่ใช่ว่าครั้งเดียวเข้ามานวดครั้งเดียวแล้วเขาหายไปเลยนะ เขาก็คงจะชอบฝีมือการนวดของ เพื่อนน้องสาวป้าจุ๊บนี่แหละเขาก็มาบ่อยๆบ่อยๆแล้วก็ถามเนาะอาจจะชอบเพราะว่า เพื่อนน้องสาวป้าจุ๊บนี่เขามีผิวสีผิวออกคล้ำๆแล้วก็ผมหยิกๆนะคะทุกคนผมหยิกซึ่งมันก็ตรงสเปคของฝรั่งเขา เขาก็เลย ขอที่อยู่แล้วก็พาไปเลี้ยงข้าว พาไปเที่ยวค่ะทุกคนพาไปเที่ยวพาไปเลี้ยงข้าวเนาะ นางก็ไปนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเพื่อนน้องสาวป้าจุ๊บเนี่ยเขาก็ไปนะทุกคนไปเที่ยวแต่ว่าไม่ได้ไปจบ ที่ โรงแรมหรืออะไรนะคือเที่ยวเสร็จก็กลับบ้านที่พักใครที่พักมันนะคะ แล้วก็มาเจอกันอีก หลายๆวันเนาะต่อมาก็ เขาเริ่มคบกันนะคะทุกคนเขาก็ เพื่อนน้องสาวป้าจุ๊บเนี่ยเขาก็เริ่มไว้ใจฝรั่งคนนี้เขาก็เลยออกไปเที่ยวออกไปเดทด้วยกัน ถี่ขึ้นนะคะทุกคน คือไม่มีเพื่อนไปด้วยหรอกเพราะว่านางก็รู้แล้วว่า หาดป่าตองที่ไหนเป็นที่ไหนอย่างเงี้ยนางเพราะว่านางก็อยู่มาหลายปีเนาะตั้ง 4-5 ปีนะคะ อยู่ตั้ง อยู่จนได้ดีนะคะทุกคนอยู่จนได้ดีไม่ซึ่งป้าจุ๊บก็บอกว่าไม่ใช่ว่าทุกคนไปป่าตองแล้วจะได้ฝรั่งที่ดีแล้วก็มีสตังค์เนาะมันก็มีทั้งไม่ดีแล้วก็จนนะคะทุกคน มีฝรั่งบางคน ก็คือเนาะเบื้องหน้าเราอาจจะเห็น